同学们好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เหล่าซือปูจะมาสอนคำศัพท์ เอช เค ระดับสองนะคะอ่ะวันนี้คำที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตี้อี ตี้อี แรกอันดับที่หนึ่ง แต่งประโยค这是我第一次见到他。这是我第一次见到他。ไปดูตัวหนังสือจีนเลยค่ะ这是我第一次见到他แปลค่ะ这是แปลว่านี่เป็น我คือฉัน第一次ก็คือครั้งแรกเจียนเต้าแปลว่าเห็นทาเขานะคะ这是我第一次见到他นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาข้อสอง我读第一课我读第一课我读第一课ไปดูคำแปลกันค่ะ我ก็คือฉัน ตูก็คืออ่าน 第一课ก็คือบทที่หนึ่งนะคะ我读第一课ฉันอ่านบทที่หนึ่งไปดูข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกันค่ะตงเตอองตงตงเข้าใจ แต่งประโยค你的你的意思意思วอกับตงเสียงสามชนกัน อ่านเป็นหวอหวอตงเหละหวอตงเหละ你的意思我懂了ไปดูตัวหนังสือจริงกัน你的意思我懂了ดูคำแปล你的意思ก็คือความหมายของคุณนะคะ意思ก็คือความหมายความเห็นความสนุกเตอคือของนี่นี่คือคุณวอก็คือฉันตงก็คือเข้าใจเลอะก็คือแล้ว你的意思我懂了ความหมายของคุณฉันเข้าใจแล้วต่อมาข้อสองหนีตงเลอะมาหนีกับตงเสียงสามชนกันข้างหน้าอ่านเป็นเสียงสองทันทีหนีตงเลอะมา ตัวหนังสือจีน นี้ตรงเลอะมา ดูคำแปล นี้นี้ก็คือคุณ ตรงตรงเข้าใจ เลอะเลอะแล้ว มะมะใช่ไหมใช่ไหม นี้ตรงเลอะมา คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ต่อมาค่ะ ร้อยเจ็ดสิบสาม อ่านว่าตุ้ย ตุ้ยเหมือนตุ้ยผู้ฉี่ลูก ตัวเดียวกัน ตุ้ยเตออุ้ยตุ้ย ตุ้ยแปลว่าถูกต้อง แต่งประโยควอ จั่ว ตุ้ยเหลอะมา วอ จั่ว ตุ้ยเหลอะมา ดูตัวหนังสือจีน วอ จั่ว ตุ้ยเหลอะมา ดูคำแปล วอวอฉัน จั่วจั่วทำ ตุ้ยตุ้ยแปลว่าถูกต้อง เหลอะเหลอะแล้ว มะมะไหมใช่ไหม วอจั่วตุ้ยละมา ฉันทำถูกต้องแล้วใช่ไหม ต่อมา ประโยคที่สอง这个题目我答对了。这个题目我答对了。ดูตัวหนังสือจีน这个题目我答对了ดูคำแปล这个ก็คือข้อนี้题目ก็คือโจทย์วอวอฉันตาแปลว่าตอบ ตุ้ยแปลว่าถูกต้อง เลอะเลอะแล้วอ่า这个题目我答对了โจทย์ข้อนี้ฉันตอบถูกแล้ว อ่า ต่อมาค่ะร้อยเจ็ดสิบสี่ ตุ้ยเหมือนกัน แต่แปลไม่เหมือนกัน ตุ้ยแปลว่ากับต่อ ตุ้ยแปลว่ากับต่อ แต่งประโยคหายจือตุ้ยหายจือตุ้ยมาม่าชัวหายจือตุ้ยมาม่าชัว妈妈我爱你妈妈我爱你เราไปดูตัวหนังสือจีนกัน孩子对妈妈说妈妈我爱你ดูคำแปลหายจือก็คือเด็กหรือลูกนะตุ้ยก็คือกับมาม่าก็คือแม่ชัวก็คือพูดหายจือตุ้ยมาม่าชัวลูกพูดกับแม่ว่ามาม่า我爱你คุณแม่ ผมหนูรักแม่ โอเค ต่อมา ร้อยเจ็ดสิบห้า ฝังเจียน ฝังเจียนห้อง อ่า ฝังเจียนเรารู้สึกว่าเรา อ่า ใช้บ่อยนะ ฝังเจียนห้อง เราไปดูกัน แต่งประโยค 我们的房间号是五零五เราสปูเอาใหม่แล้ว 我们的房间号是五零五ดูตัวหนังสือจีน我们的房间号是五零五ดูตัวหนังสือจีน我们的房间ก็คือ หมายเลขห้อง我们的房间号เอา号มาด้วย我们的房间号房间号ก็คือหมายเลขห้อง นะคะเตอก็คือของ我们ก็คือพวกเรา หมายเลขห้องของพวกเราชื่อเป็นใช่คือ五零五ห้าศูนย์ห้า我们的房间号是五零五หมายเลขห้องของพวกเราคือ ห้าศูนย์ห้า ต่อมาค่ะ你的房间在哪儿哪儿หอลิ้น你的房间在哪儿你的房间在哪儿คำแปลนี่นี่ก็คือเธอ เตอเตอของ ฝังเจียนฝังเจียนก็คือห้อง ใจใจแปลว่าอยู่ นานาแปลว่าที่ไหน你的房间号在哪儿你的房间在哪儿对不起ขอโทษ你的房间在哪儿ห้องของเธออยู่ที่ไหน ร้อยเจ็ดสิบหก非常非常ชื่ออ่างฉาง非常แปลว่ามาก แต่งประโยค妹妹非常可爱妹妹非常可爱ตัวหนังสือจีน妹妹非常可爱คำแปล妹妹แปลว่าน้องสาว非常แปลว่ามาก可爱แปลว่าน่ารัก妹妹非常可爱น้องสาวน่ารักมาก ตัวอย่างที่สอง这件这件毛衣毛衣非常贵贵非常贵เรามาดูตัวหนังสือจีนกัน这件毛衣非常贵ดูคำแปล เจ้อเจี้ยนแปลว่าตัวนี้ เหมาอี้แปลว่าเสื้อไหมพรม เฟยฉางแปลว่ามาก กุ้ยแปลว่าแพง เจ้อเจี้ยนเหมาอี้เฟยฉางกุ้ย เสื้อไหมพรมตัวนี้แพงมาก นะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฝูอู้เหวียน ฝูอู้เหวียน บริกรหรือพนักงานนั่นเอง นะ ฝู อู้เหวียน แต่งประโยควอ จ้าย ฟั่นกวน ฟั่นกวนก็คือฟันเตียนนั่นแหละ อ่า ฟั่นกวน จั่ว ฝูอู้เหวียน 我在饭馆做服务员ดูตัวหนังสือจีน 我在饭馆做服务员คำแปล วอวอฉัน ใจใจอยู่ ฟ่านกวน ร้านอาหาร จั่วจั่วเป็น 服务员บริกร นะ我在饭馆做服务员ฉันอยู่ร้านอาหารเป็นบริกร หรือเป็นพนักงาน นั่นเอง ต่อมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เกาเกาสูง เกาเกาเกา แต่งประโยค ทา ปีกับวอ เสียงสามชนกัน เป็นปี ทาปีวอ เกา ทาปีวอ เกา ตัวหนังสือจีน ทา ปีวอ เกา คำแปล ทาทาเขา ปีก็คือกว่า เปรียบเทียบ วอแปลว่าฉัน เกาแปลว่าสูง ถ้าปีวอเกา เขาสูงกว่าฉัน ตัวอย่างที่สอง วอเกอเกอ เกอจือ เหินเกา วอเกอเกอ เกอจือ เหินเกา ดูตัวหนังสือจีน วอเกอเกอ เกอจือ เหินเกา วอเกอเกอก็คือพี่ชายฉัน เกอจือก็คือรูปร่าง เหินแปลว่ามาก เกาแปลว่าสูง วอเกอเกอเกอจือเหินเกา รูปร่างพี่ชายฉัน สูงมาก ร้อยเจ็ดสิบเก้า เก้าสู่ เก้าสู่ บอก บอกกล่าว แต่งประโยค你能告诉我学校怎么走吗？你能告诉我学校怎么走吗？ดูตัวหนังสือจีน你能告诉我学校怎么走吗？คำแปล นี่นี่เธอ หนึ่งหนึ่งสามารถ 告诉บอก 我ฉัน学校โรงเรียน โรงเรียน怎么走ไปยังไง หรือว่าเดินไปยังไง เดินยังไง ไปยังไง มา ไหม ไหม你能告诉我学校怎么走吗？เธอสามารถบอกฉันได้ไหม โรงเรียนไปยังไง ร้อยแปดสิบ 哥哥哥哥พี่ชาย แต่งประโยค我哥哥不在家เออเราสปูใช้คำเดิมใช่เปล่า我哥哥不在家เรามาดูตัวหนังสือจีนกัน我哥哥不在家พี่ชายฉัน พี่ชายฉันไม่อยู่บ้าน我ฉัน哥哥พี่ชาย不在家ไม่อยู่บ้าน ตัวอย่างที่สอง哥哥会打篮球哥哥会打篮球ดูตัวหนังสือจีน哥哥会打篮球ดูคำแปล哥哥พี่ชาย会สามารถจุดๆได้ 打篮球打ก็คือเล่น篮球ก็คือบาสเกตบอล打篮球ก็คือเล่นบาสเกตบอล哥哥会打篮球哥哥会打篮球พี่ชายสามารถเล่นบาสได้ โอเค เราไปสรุปกันเลยร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตี้อี ตี้อี แรกอันดับที่หนึ่ง แต่งประโยค这是我第一次见到你见到他对不起这是我第一次见到他นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเขา我读第一课ฉันอ่านบทที่หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงตรงเข้าใจ แต่งประโยค你的意思我懂了ความหมายของคุณฉันเข้าใจแล้ว你懂了吗คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ร้อยเจ็ดสิบสาม ตุ้ยตุ้ยถูกต้อง แต่งประโยค我做对了吗ฉันทำถูกต้องแล้วใช่ไหม这个题目我答对了โจทย์ข้อนี้ฉันตอบถูกแล้ว ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตุ้ยตุ้ยกับต่อ แต่งประโยค孩子对妈妈说妈妈我爱你ลูกพูดกับแม่ว่า คุณแม่ ผมหนูรักแม่ ร้อยเจ็ดสิบห้า 房间房间ห้อง แต่งประโยค我们的房间号是五零五หมายเลขของห้อง หมายเลขห้องของพวกเราคือ ห้าศูนย์ห้า你的房间在哪儿ห้องของเธออยู่ที่ไหน ร้อยเจ็ดสิบหก非常非常มาก แต่งประโยค妹妹非常可爱น้องสาวน่ารักมาก这件毛衣非常贵เสื้อไหมพรมตัวนี้แพงมาก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด服务员บริกร แต่งประโยค我在饭馆做服务员ฉันอยู่ร้านอาหารเป็นบริกร ร้อยเจ็ดสิบแปด เกาเกาสูง แต่งประโยค他比我高เขาสูงกว่าฉัน我哥哥个子很高รูปร่างพี่ชายฉันสูงมาก ร้อยเจ็ดสิบเก้า เก้าสู่เก้าสู่บอกบอกกล่าว แต่งประโยค你能告诉我学校怎么走吗เธอสามารถบอกฉันได้ไหม โรงเรียนไปยังไง ร้อยแปดสิบ 哥哥哥哥พี่ชาย แต่งประโยค我哥哥不在家พี่ชายฉันไม่อยู่บ้าน哥哥会打篮球พี่ชายสามารถเล่นบาสได้ โอเค คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะ 再见 บ๊ายบาย。